VTT Fantasee ตอนที่ 3 เผชิญหน้าก็อบลิน ตอนจบ สักทีเถอะไอ้เหี้ย
ตา Aldeus ครับ
เชื่อมวิญญาณได้ไหม
อ๋อได้
โอเคเชื่อมวิญญาณกอบลิน
ทอย 1d6 ครับ
อย่ากัดลิ้นตัวเองนะ
เดี๋ยวพยายาม เฮ้ย
ทอยสำเร็จครับการเชื่อมวิญญาณจะทอยอยู่กี่ turn ทอย 1d3 ครับ อยู่ turn เดียวครับก็คือตอนนี้จะเป็น damage หมู่ถ้าเกิดว่าตัวไหนโดน damage เท่าไหร่ตัวอื่นก็จะเลื่อนลดด้วยเช่นกันครับเนื่องจากว่ามีอยู่แค่2ตัวอยู่แล้วก็คือรวมกันไปเลยครับ2ตัวคือจริงๆแล้วต้องมากกว่า
ตีก็คือจะเป็นตีอประมาณนั้น
ใช่ ถึงตีตัวเดียวก็จะตีอ
ได้เวลาปิดฉากแล้ว
ได้เวลาแล้วพี่
ซึ่งเชื่อมวิญญาณเนี่ยครับจะอยู่1 turn นะ
ไม่เป็นไรดาบกู turn สุดท้ายพอดี
ต่อไปเป็นตาจิตดีครับจิตดีตอนนี้ยังถือดาบอยู่
กระโดดแทงเลยกระโดดแบบตัวหัวเลย
แน่ใจว่าจะกระโดดได้ เดี๋ยวลื่นขึ้นมา
เอาละ
ไม่
รอจบเลยนะ
ทอย 1d6 ครับ
ต้องเทสแต้มเท่าไหร่อะ
ต้องไม่เกิน3ครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลย1 2 3
ผ่าน
เฮ้ยคิดด้วย
วันนี้กูจะเกิด
ดาบโกดาบโก
มีให้เลือก จิตดีครับมีให้เลือกครับระหว่างทอย 1d6 บวก2กับทอยเป็น2ลูกคือ 1d3 กับ 1d6
เอา3กับ6อ่ะ โอ้โหอย่างเต็ม
โอเคครับทำ damage ได้3ครับ
เฮ้ยได้อยู่เรื่องมันอยู่
อย่างนั้นไม่โดนหลังกู
ที่โดนเลือดเหลือ6นะครับเหลือ8นะครับก๊อบลินตัวที่โดนตีนะครับโดนฟัน strike เต็มแรงนะครับผมจะว่าเต็มแรงไหมก็ ไม่ได้เต็มแรงคือง้างมาเต็มที่แต่ก็เข้า damage ไปได้3นะครับ
ง้างเต็มที่โดนเฉียวไอ้
นี่
ตาของผู้ใช้ปานครับ
ดูจากทรงแล้วผ่านมา 3-4 ตาไม่น่า work ปลาของเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเอาปลาทั้งหมดลงไปที่ขาสองข้างวิ่งเต็มแรงแล้วซัดก้านคอแม่ง
เตะก้านคอนะครับผมทอย 2d6 ครับขอให้ได้ค่าไม่เกิน4สิ่งที่ Alzetus ทำไปนะครับก็คือชาร์จเต็มที่แล้วแหละแล้วก็เหวี่ยงไปแต่กอบลินสามารถหลบได้ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม
ตัวอะไรวะเนี่ยแม่งเหี้ยจุกเลยสัส
มึงไม่ใช่กอบลินไอ้เหี้ยถามจริงไปเตะระยะประชิดยังไม่โดนอีกเหรอ
นี่ไอ้นี่ไงพลังปลายเราก็บินก็ตื่นมาเลย ฮาคิอย่างรู้
ไม่แต่ตอนนี้เท่าที่กูคิดไว้ถือว่าได้ผลนะคือถ้าเกิดกูวิ่งไปใกล้มันเท่ากับกูอยู่ช่องเดียวกับมันแล้วถูกไหม
ไม่นับครับผมถ้าอาจารย์ทำอย่างนั้นคือต้องอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น
โอเคไม่เป็นไร
ก็ถือว่าเป็นโจมตีไปปกติครับต่อไปตา Lucus ครับ
พยายามทั้งชีวิตข้าศรัทธาในพระเจ้า
พระเจ้า
ข้าผิดพลาดเพียงไม่กี่ครั้ง พระเจ้ากลับลงทันข้า
ไม่ใช่มึง
งั้นข้าจะไม่ศรัทธาอีกต่อไป
ทันกู มันทันกู
กรีดมือตัวเองเพิ่มอิน
มึงมาเป็นนักบวชทำไมแค่เจอก็บินมึงหมดศรัทธาแล้ว ใครเขา โบสถ์ไหนเขาสอนมึงมา
ขออีกทีทำอะไรนะ
สติหน่อยเรายังไม่ถึงเมืองเลยนะ
กรีดมือตัวเองเพิ่มอิน
เพิ่มอิน
อันตั้งสติหน่อยเรายังไปถึงเมืองเลยนะ
คือมันทำได้ ก็คือจะกรีดเลือดนะครับ
มึงจะไม่ทำ damage จริงเหรอ
ไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย
กูสาเชื่อมไว้นะไอ้ที่เราหวานเจี๊ยบเลยนะ
ทอย 1d3 ครับผม
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ลบเลือด3เพิ่มอิน1
ไม่ไหว
ลูกครับทำเฮียอะไรเนี่ยสัสมาช่วยกันตีก็บินก่อนไปกรีดเลือด
ข้าจะบูชายันตัวเองต่อซาตาน ข้าทนไม่ไหวแล้ว
ได้รับอาชีพนักบวชนอกรีต
ตอนนี้จะเป็นตาของผู้กล้านะครับผมผู้กล้าครับ ผู้กล้า
หลับเลยไปกว่าจะถึงเธอ
ผู้กล้าทำอะไรดีครับ
ทำ damage เถอะ
ปาใบมีด50 ดอก
มันต้องโดนบ้างแหละไอ้เหี้ย
ไอโดนไม่ใช่ปัญหามันโดนใครบ้างเนี่ย
ใส่ตัวเดิม
เดี๋ยวแม่งปัก
ใส่ตัวเดิมนะ
กูนี่กูหนาวกว่าเดิม
ทอย 2d6 ครับ
สแปร์2ช่องได้ไหมหรือไม่ได้
คือจะเลือกเป็น damage หมู่ใช่ไหม
เออ
อา damage หมู่อันล็อก
ได้ ทอย 2d6 ก่อน
เป็นชูริเคนแบบคลิกขวา
คุณนะ โอ้โหนิดเดียวอ่ะ
ให้มันเถอะ
ถ้ามันให้แม่งตายก็พอดีว่าตีว่าวไอ้เหี้ย
เอาละเอาละทีนี้เอาละเอาละ GM คิดหนักแล้วไอ้เฮียตัวเดียวไม่จบสักที เอ้ยมาวะ
ตอนเนี้ย มูได้ทำการขว้างดาบไปนะครับผมแต่ว่าไอ้ดาบที่ขว้างไปเนี่ยมันไม่ได้ไปทุกดอกครับผมคือ
อ๋อไอ้กูพิมพ์ร้อยก็ไม่รู้จะโดน
random bullshit go
พยายาม random bullshit go ไปครับก็คือปาไปอย่างมหาศาลอะแต่ว่าลูกทั้งหมดอะติดรถ
แล้ว
มันหลุดไปโดนกอบลินตัวหนึ่งครับ
โชคดี
ไปโดนดาบหนึ่งโดน damage ไป3นะครับ
ทำไมเราถึงไม่ใช้โชคล่ะเรากำลังสู้อยู่นะ
เอาล่ะ
เรื่องมันเหลือน้อยทั้งคู่แล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยถ้าการที่มันฉลับไปโดนดับว่าโชคดีแสดงว่าพวกเราตกต่ำกันมากเลย
ตามิบครับ
ครับ เอาละกูจะลองเล่าสถานการณ์ที่กูอยากทำแล้วเดี๋ยวมึงบอกนะว่าทำได้ไม่ได้
ได้
กู ไปดึงดาบมาจากไอ้แคทมาชุบโล่ แล้วตั้งเคาน์เตอร์เพื่อให้มันมีท่าศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเข้ามาด้วย เพิ่ม damage ตอนเคาน์เตอร์
อ้าวจิตดีนึกว่าเป็นดาบสายฟ้าตลอดเลย
ได้ ก็คือดึงดาบมาแล้วมาเคาน์เตอร์ถูกไหม
ใช่ ดึงดาบมาชุบโล่เพราะเดี๋ยวดาบมันหมด
เอาละ
มาชุบโล่ไว้
ที่กูฟันมันขึ้นในหัวนี่กูเห็นเป็นสายฟ้าพุ่งมานะ
ชุบโล่ใช่ป่ะก็คือเอาความศักดิ์สิทธิ์เข้าโล่แทน
ใช่ ใช่
ทอย 1d6 ครับ
ลูคัสมาคุย
1D6 ครับ
ดูค่าวิทย์
กับจิตดีก่อน Lucus เสกดาบอะไรออกมา
อุ้ยพอดีเลยได้ครับสำเร็จครับ
ดาบแสงน่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
คือ Lucus ก็บอกตั้งแต่แรกนะว่าเป็นดาบแสงน่ะ
ไม่ใช่สายฟ้าแล้ว
แต่นายไม่เคยเล่นยูกิอย่างนั้นเหรอ
ไม่
ฟันอะไรออกกูฟันอะไรออกไปเนี่ย
มัน เกมคุณอัจฉริยะท่าน Lucus
เดี๋ยวจะไม่มีแล้วดาบศักดิ์สิทธิ์น่ะ
มันจะครบ3
โอเคครับ
turn
เป็นดาบคำสาปแทนไอ้เหี้ย
โอเคครับตอนนี้ยูยูเหลือ1 turn นะครับผมกอบลินจะตี
ใช่ มา
มิเป็น
ก็
turn สุดท้ายนะครับ
ก็จะคุย
ทอย 1d6 แล้วนะครับ
ก็มาตีให้โดนกูจะเคาน์เตอร์แล้ว
ตีว่าวครับ
หลังหมาไอ้เหี้ย
อ่ะ
กอบลินตัวแรกจะทำการหยิบหินขึ้นมาแต่ว่าหินหนักเกินไปครับผมก็เลยทำหินตก
ก็ ไอ้ก็บินได้โง่ที่เม
กอบลินตัวที่2ครับทำการเหวี่ยงนะครับผมใช้ท่าพิเศษครับผมก็คือเอากระบองนะครับทำการกระโดดง้างทุบที่ไปที่โล่ของมิฟทันทีนะครับเมื่อทุบไปแล้วนั้นสะท้อน damage เข้าตัวเอง1ทีครับผมแล้วก็ทอยเคาน์เตอร์ครับ 1d3 ครับ
ตายไม่ใช่สัตว์โอ้โหขนาดนี้โง่
เกือบตายครับ ตอนนี้กอบลินเลือดเหลือ1สถานะก็คือหมดสตินะครับ
ดาวแล้วอ่ะดาว
แม่งไอ้
ใช่ครับ
หนึ่งตัว
กอบลินล้มพอทุบตีไปแล้วมันกึ้ง
แสง ตัวโยกไปเลยเรียกได้ว่าโอ้โหไปถึงมิติที่ห้า
ตัวโยกแล้วก็ลงไปหมดสติลงไปนอนแอไปเท่ากับว่าตอนนี้กอบลินเหลือตัวหนึ่งที่ยังยืนอยู่นะครับอีกตัวหนึ่งนอนหมดสติอยู่
อีกตัวหนึ่งลดเลือดได้ปะ
มันต้องหมดเชนตาหน้านี่ถูกป่ะลืม
ใช่ใช่
เลือดลด1นะครับเลือดจะเหลือ4โอเคครับเข้า turn
กูไม่มีอีกแล้วเฮีย Lucus เฮเคอริกเฮีย
Aldeus ครับ
ถ้าเรียกมันเสียสติแล้วเหรอ
Chain Lightning
ติดเถอะ
ตีหมู่ถูกไหมครับ
ใช่
ตีหมู่ไม่ได้ครับไม่มีคาถา
แย่ได้แค่เป้าเดียวใช่ไหม
ใช่ได้เป้าเดียว
Thunderbolt ใส่ตัวให้ตื่นยืนอยู่
Thunderbolt ครับผมทอย 1d6 ครับ
ตายแล้วก็บินสัตว์จะได้ไปบนอื่นนาทีเฮีย
วัดค่าอินครับผม
ตาย
ไม่สำเร็จครับ
ตาย
ไม่ตาย
มา
พวกแกทำแบบพวกแกน่ะ
ไอ้เฮีย
ไอ้กอบบินนั่นมันจะนอนหนึ่ง turn ใช่ไหมมันจะไม่ทำอะไรหนึ่ง turn ใช่ไหม
ไม่มันหมดสติไปเลยเท่ากับว่ากอบลินจริงๆแล้วเหลือแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งคือจะค่อยไปหลังจากจบในเรื่องอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยโยนเข้ากองไฟที่ม้ามันไหม้อยู่
เอาไปปิ้งกิน เออแล้วก็ปิ้งกินเอออร่อย
เออ
เฉียบ
แล้วเราก็ได้รับฉายา
ต่อไปเป็น turn ของจาตาจิตดีครับ
เปิดพิสดาร
กินดี
เอาละดาบอะ
ดาบหายแล้วจินดีหมดแล้ว
ดาบไม่มีแล้ว
สะกิดจิตดีทำไม
จินดีดาบหมดแล้วทำไงเนี่ยมึงทีเนี้ย
ไอ้ ไอ้ต้นไม้ที่ไอ้ที่มึงชื่ออะไรนะ
ปาไปอีกทางนึงมันไม่อยู่แล้วเอาแต่ต้นมันปาไปอีกทางนึง
ไม่มีเศษกิ่งไม้ตกอยู่แถวนี้เลยเหรอ
ได้มีกิ่งไม้ให้ได้
ไม่เครื่องหินกับแสงมันละ
อ้าว
ไอ้เหี้ยพระเจ้าไปสมเพชไปแล้วไอ้เหี้ย
เป็นนักดาบใช้มือเปล่าไม่เป็น
ปาหินไม่ปาหิน
ไม่ได้เราเป็นอาวุธแล้วมาชิดเราถูกฝึกมาแบบนี้กูรู้ทันพระเจ้า
ไอ้เหี้ย
คุณจิตดีหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาแล้วจะทำอะไรครับผม
เดี๋ยวนะตีถึงไอ้ตัวนั้นเปล่าวะไอ้ตัวไกลตัวไกลๆนั่นน่ะ
ไม่มีดาบคลื่นอะเดี๋ยวไม่ถึงนะเนี่ย
ไม่ถึงใช่ไหม
ไอตัวไกลใช่ไหมระยะเกินต้องเดินหนึ่งช่อง
ไปถ้าเดินกูตาย
ไอ้แคทเตะกูไป
เออไอ้นี่มันหมดสติใช่ไหมขอถีบไอ้มิฟให้โล่ไปกระแทกหน้ามัน
เอาไม้ตีลูกกอล์ฟเลยสัตว์บ้า
ทอย 2d6 นะครับให้ได้
กูพร้อมแล้ว
ค่าไม่เกิน5นะครับ สำเร็จครับ
ยา
สักทีไอ้สักที
เหี้ย overpower ไอ้เหี้ย
อีกเย้
จิตดีนะครับได้ทำการถีบมิฟนะครับผมที่ตั้งโล่อย่างเต็มที่ไปที่กอบลินที่ยังยืนอยู่ขอให้มิฟทอย
บนล่างบน
1d6 ครับ
ไป
กอบลินตัวสุดท้ายที่ได้รับ damage ไปเต็มๆนะครับเลือดเหลือ1นะครับเท่ากับว่า
สักทีเหี้ย
ตอนนี้จบแล้วนะครับผมจบการ
หมดสติ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ต่อสู้
ไอ้เหี้ย
แผนจิตดีได้ผล
สักที
จบแล้ววะ
ไอ้เหี้ยตัวนี้เกิดกูเสียสติแล้วไอ้เหี้ย
แม่งนักบวชจะเทิร์นแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมนักบวชสติมันถึงไปก่อนใครเพื่อนวะ
ไอ้เหี้ยมึงฮิว3
อ้าว
ครั้งพลาดแล้วดูพระเจ้าลงทันคิดว่าไงไอ้เหี้ย
มึงเป็นนักบวชเลยมึงต้องสงบจิตสงบใจสิวะกระชากคอนักบวชแม่งเลยมึงฟังกูนะ
พระเจ้าไม่ใช่กูกูก็จะช่วยตัวเอง
มึงมีสติที่สุดในกลุ่ม
พลาดแค่3 ครั้งพระเจ้ากลับโมโหลงทันข้างั้นข้าก็จะไม่เชื่อไปพระเจ้าอีกต่อไป
ตอนนี้นะฮะหลังจากที่จัดการกอบลินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะพบว่าคนขับรถหายไปแล้วนะครับ
มันก็คงหายแหละ
มึงควรตายแล้วแหละไอ้เหี้ย
คือ เหลือแต่ม้าที่เป็นศพอยู่
ไม่เหลือมาก็ไม่เหลือวะ
ม้าก็คือติดไฟหายไปแล้วแล้วก็
มาไม่ไปแล้ว
แดกหมดแล้วไอ้เหี้ย
รถที่ยังอยู่ในสภาพที่เป็นซากรถนะครับผมรถไม่สามารถใช้การได้แน่ๆ
เอาละก่อนอื่นพวกเราทุกคนต้องไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ
เราได้อาวุธกลับมากันหมดแล้วใช่ไหม
จิตดีหิวข้าว
ใช่ จิตดีไปแดกมึงไอ้ส้นตีน
กิน ดีท่านก็กินสักมาไปก่อนแล้วกันนะ
อาการหมายความว่ากูก็ซ่อมรถได้สินะ
นี่มีใครสามารถดูทางแถวนี้ได้ไหมเนี่ยเราจะไปที่เมืองยังไงดีล่ะเนี่ย
จิตดีว่าเราเดินตามทางที่มันเป็นทางโล่งๆนี่ไปไหม
เอาละในเมื่อฉันไม่มีอะไรจะเลือกตามจิตดีไปแล้วกัน
ถ้าว่าเรา
ไม่นำจิตดีไปจิตดีไม่นำจิตดีกลัว
ไม่มีใครพอรู้ทางบ้างเลยเหรอ
ตอนนี้
เอาอย่าง
ยังไม่มีคนไปสำรวจรถแล้วก็สำรวจตัวกอบลินสำรวจได้เหมือนกันครับ
รถตะกี้บอกแล้วมั้ยว่า
เอจิตดีไปสำรวจม้า
ไปเช็ครถอะ
ใครไปสำรวจรถครับเมื่อกี้ส่งใครไปสำรวจรถครับขออีกรอบ
พูดไปแล้วนะ เพราะตะกี้บอกว่าให้ทุกคนไปเช็ครถไปเอาของ
เดี๋ยวก่อนทุกคนไปสำรวจขอใช้เวทก่อนได้ไหม
ว่า
ทำอะไรเอ่ย
มองดูรอบๆแบบ
ได้ครับ
โอ้ย
เปิดแมปนี้
อ้อลืมไปว่าหลังจากสู้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนได้
เวทเปิดแมป ดูเสร็จ
point คนละ3นะครับ
เดี๋ยวจิตดีจะไปเช็คม้า
มีคำถาม
ครับผม
ระหว่างในเรื่องกูใช้ฮิวได้ไหม
ได้
โอเค
<laughs> กัดลิ้นตัวเอง
เฮ้ย
อะไรอีกกูจะไม่เล่นแล้วนะฮิวอ่ะไอ้เหี้ย
อัพ stat ก่อน
up stat ก่อนได้ครับ อันนี้ก็คือ up stat กันเสร็จแล้วเนาะโอเคครับต่อไปใครจะเป็นคนสำรวจรถครับ
แล้ว
เดี๋ยวกรณีนั้นขอฮิวก่อนได้ไหม
ได้ครับหลังต่อสู้เสร็จแล้วเดี๋ยวทุกคนเลือดจะกลับไปที่15ก่อนนะครับคิดซะว่าอันเนี้ยก็คือว่านอตเป็นคนฮิว
สู้เสร็จก็ ฮิวหมู
ใช่
ถ้าจะชูนิ้วกลางพระเจ้าต้องเท่าไหร่
มึงชูเลยไอ้สัตว์
โอเคได้เลย
แต่ทุกคนเดินไปที่รถแล้วน้อยก็แบบว่าแป๊บหนึ่งนะเราหันไปมองฟ้า
โมถ้างั้นเดี๋ยวให้โม
ก็คือ อันนี้ก็คือ
ดูรถให้หน่อยได้ไหมเพื่อน
เอาละแป๊บ
ทุกคนจะเดินไปที่
ถ้างั้น
นึงนะเดี๋ยวขอเวลาหน่อย
รถกันเนาะ
คุย
ให้ผู้กล้ายังอยู่ไหมครับ ขอผู้กล้ากับจิตดีนะครับผมทอย 1d6 ครับ
เฮ้ยมีอีเวนต์เฮียอยู่ตรงกลางๆซะด้วย
คนหนึ่งได้3นะครับ คนหนึ่งได้2นะครับผม
เจอศพสารถี
จิตดีนะครับที่เดินเข้าไปนะครับ ตอนที่ไปหาของกัน คือทุกคนก็หาของกัน แล้วก็ได้อาวุธของตัวเองกลับคืนมากันหมดแล้ว แต่ทีเนี้ยมีจิตดีนะครับที่เดินเข้าไปแล้วเจอตังค์อยู่200ครับผม
200
ไอ้เหี้ยแม่งตังสารถีทิ้งรถไปแล้ว
ได้เงินมา200
จะสำรวจตัวกอบลินด้วยไหมครับ
ขอสำรวจพื้นที่รอบๆก่อนได้ไหม ไหนๆก็ได้คาถามาแล้ว
หลังจากที่ Aldeus นะครับได้ทำการใช้เวทสำรวจพื้นที่รอบๆนะครับจะเป็นป่าทึบทั้งสองข้างทางก็มีร่องรอยที่เหลือจากการต่อสู้เมื่อกี้นะครับมีม้าที่เพิ่งไหม้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกับมีเถาวัลย์มัดอยู่ พื้นที่บรรยากาศโดยรอบนอกจากนั้นก็จะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับกับซากรถที่ไม่สามารถใช้งานได้ แต่ว่ามีรอยเท้านะครับอยู่บริเวณใกล้ๆกับตัวม้าครับผม
รอยเท้ากูกา
ไม่ข้าว่ามันน่าจะเป็นรอยเท้าของสารถีที่มันขับรถมาให้เรามากกว่า ท่านลองมองไปทางรอยเท้านั่นหน่อยสิว่ามันไปทางไหน
ใครจะเป็นคนสำรวจรอยเท้าครับ
ไปพอที่จะมีความสามารถในการพิจารณาบ้างไหมนะ
ทำไม
ไม่มีเลยอย่างนั้นเหรอ
ทำไมผู้กล้าท่านเอาสิ
จริงๆใช้คนที่มีค่าอินสูงสุดทอยก็ได้นะครับ
กูได้เลย
จัดไปครับ 1d12 สำเร็จครับ เมื่อ Aldeus นะครับเดินไปดูและใช้เวทวิเคราะห์ว่ารอยเท้ามันเป็นของใครแล้วตรงรอยด้านหน้าเนี่ยมันจะไปทางไหนต่อนะครับผมได้พบว่ารอยเท้าอันนี้นะครับเป็นรอยเท้าที่วิ่งตามถนนไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็เลี้ยวเข้าพุ่มไม้ไปครับ
เลี้ยวเขาพุ่มไม้ไปอย่างนั้นเหรอ
มันกินได้ไหมตัวนั้น
ใช่ก่อนโยมท่านรู้ไหมว่ารอยเท้านั้นน่ะเป็นรอยเท้าของตัวอะไร
ดีไม่รู้
รอยเท้าที่เจอครับผมคาดว่าจะเป็นของสารถี
ไม่น่าใช่ของลิน
สารถีคือแล้ววะ
คนขี่ม้าคนขี่ม้า
หมู่บ้านไม่สอนคำศัพท์มึงเลยเหรอ
แต่บ้านจิตดีมีแต่คนขี่ปลาไม่มีคนขี่ม้า
ไม่ตายเลย
สารถีเหรอวะมัจฉารถี ยังไงก็ถ้าเกิดหมอนั่นแล้วก็ต้องรู้ทางกลับเมืองแน่ๆเราไปหาเขาก่อนดีไหม
เราไปตีหัวมันเลยได้ไหม
ใจเย็นก่อนมึงต้องใช้มันกลับเมือง
ถ้าเราตีหัวเขาแล้วใครจะขับรถม้าล่ะ
เราไม่มีรถม้า
แต่ว่าเราพาให้มันเดินไปได้
มันก็หมดประโยชน์แล้วแหละ
ท่านผู้กล้าท่านมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วข้าคิดว่าท่านน่าจะเหมาะกับการไปตามหาเขาข้าฝากท่านทำได้ไหม
ตามหาใครอย่างนั้น
ตามหาจากคนที่มันรอยเท้าวิ่งเข้าไปในหญ้านั่นนะข้าฝากท่านด้วย
ไม่สิเดี๋ยวก่อนเอาไอ้ท่านเอาซิทุสไปด้วยเดี๋ยวคนที่รับรู้โดยสัญชาตญาณได้คนที่มีเซนส์ผู้กล้าน่าจะไปด้วยกันได้
ข้าเห็นด้วย
อย่างน้อยก็ดีกว่าไปคนเดียว
จิตดีอยากไปด้วยเอ็ดเจอของกิน
อยู่นี่แหละ
ทำเนื้อม้าแยกส่วนที่กินได้ออกมาซะ
มันไหม้หมดแล้ว
หาตรงที่มันไม่ไหม้แล้วกัน
จะสำรวจตัวกอบลินด้วยไหมครับ
ขอไปแล่ศพกอบลินเอาหินเวทได้ไหม
ได้ครับ นอตจะเป็นคนค้นถูกไหมครับ
ไม่รู้นะ
มันคนอื่นค้นมันจะได้ของอีกไหม
คนม้า
ตอนนี้จะมีโจรกับนักดาบที่จะมี
ไอ้จิตดีไอ้จิตดีไปค้นกอบลินมาด้วยแล้วไปค้นม้าไป
เฮ้ยเกือบลืมคนทุกคนกูจะตัดจู
เดี๋ยวตามสารถีไม่ทันทำไงแล้วเนี่ย
ไม่สิ
ครั้งนี้ตามสารถีก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปมันจะตามไม่ทันเรานะ
ผู้กล้าจะเอาปองแปงไปขายให้คนแผ่นดินใหญ่ทางตะวัน
ตัดให้ผู้กล้ามึงไปหาสารถีก่อนเดี๋ยวข้าตัดให้โอเคนะ โอเคไหม
ได้เลยพอ
เดี๋ยวได้ใช้โล่ตัดให้สวยๆเลย
ถ้างั้นตอนนี้ก็คือส่งผู้กล้าไปคนหนึ่งถูกไหมครับ
สองคนคนที่ไปหาสตรีมีสองคนมีผู้กล้ากับอาเซตุส
โอเคครับสองคนเนี้ยก็ได้เดินไปที่ทางพุ่มไม้ครับส่วน4คนที่เหลือเนี่ยครับยังอยู่ตรงรถอยู่เดี๋ยวขอข้าม2คนนั้นไปก่อนละกันเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อนใครเป็นคนรู้ศพกอบลินครับ
จิตเสีย
เฮ้ยกูจะไปม้าเอาก็ได้
จิตดี
อันไหนไม่ได้ฉันจะทำบูชายันแล้วนะ
ก็ได้จิตดีแรกก็ได้เผื่อกินได้
ไม่ไปรู้ศพไม่ใช่แร่
รูดไปใช่แรก
มันก็ทำพร้อมกันได้
จิตดีได้ทำการเข้ามารูดศพกอบลินตัวแรกนะครับที่อยู่ในรถอะไอตัวที่มันล่วงกระเด็นไปอยู่ในรถนะฮะ ได้ core monster ขนาดเล็กจะเป็นลูกหินกลมๆสีแดงๆนะครับผม
อ๋อ
หนึ่งอันนะครับแล้วก็
ทำไมเอฟเฟกต์มันเยอะจังวะกูได้อันเดียว
แล้วก็ไปที่อีก2ตัวนะครับผมจิตดีได้ทำการเอาดาบของตัวเองจิ้มลงไปนะครับผมแล้วก็แหวกเอา core monster ออกมานะครับก็หลังจากที่จิตดีทำการกรีดศพกอบลินนะแล้วก็รวบรวม core มาได้นะครับตอนนี้ก็คือทุกคนก็จะได้ใน item box นะครับผม core monster เล็ก3อันแล้วก็มีตังค์บวกมาเพิ่มอีก150เป็น350ครับผมจะสำรวจม้าใช่ไหม
นะฮะ
โอเคครับจิตดีได้ทำการเดินไปสำรวจตัวม้าที่เป็นศพไปแล้วนะฮะแล้วทำการแล่เนื้อออกมานะได้เนื้อม้าย่างมานะครับย่างเกรียม
เนื้อ
ชาชูม้า
ได้มา3แล้วกัน
เอาละอยากรู้ว่าฉันชุบกระดูกม้ามาเป็นม้า skeleton ได้ไหม
เดี๋ยวเจมเดี๋ยวก่อนเนื้อม้าเท่าไหร่นะได้มา3ไหม multiply
แยกส่วนเลยเหรอ
ไม่ใช่แยกส่วนเพิ่มส่วน
ทวีคูณ
ทอย 1d18 ครับ
ติดขึ้นมานี่ยิ้มเลยได้
อิ่ม
สำเร็จนะครับได้เนื้อม้าเพิ่ม
มาเป็น6
คูณ3ไอ้เหี้ย
เนื้อม้าเป็น6
สิ้นสุดนะครับผม
GM ครับ
ครับ
ชุบกระดูกม้าไปเป็นม้า skeleton ได้ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วกัน
ไม่ได้โอเค
แย่ยัง
แย่จังเลยนะ
ภาพก็ตัดไปที่2คนกำลังเดินอยู่ในพุ่มไม้ครับก็คือตอนนี้ครับจะมีผู้กล้ากับอาเซตุสกำลังเดินเข้าไปบนเส้นทางของพุ่มป่านะครับแล้วเดินตรงไปเรื่อยๆครับผม
มองไปทางไหนมันก็มีแต่ป่าแต่ก็รู้สึกว่ามันจะต้องมีของดีอะไรอยู่แถวๆนี้บ้าง
นั่นสินะโอ้นั่นมัน
เจออะไร
ทอย 1d6 ครับ
ก็ไม่น่าบอก
หนึ่งเดียวอะมาแล้ววะ
ผู้กล้าทอย 1d6 ครับ
กูต้องทอยว่าเจอยากจริงเหรอ
อาจจะของดีอื่นได้ยากก็ได้มั้ง
ผู้กล้าสังเกตเห็นสิ่งแปลกปลอมอยู่ในป่านะครับมีเป็นเหมือนลักษณะเหมือนเป็นนั่งร้านติดอยู่กับต้นไม้ครับแล้วก็เห็นเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับมีที่พักอาศัยของคนกลุ่มเล็กๆอยู่ครับ
ถ้างั้นเราลองไปสำรวจดู
เอาละเราเผามาเลยดีไหม
เดี๋ยวเราควรจะไปคุยกับเขาก่อนไม่ใช่
อย่างนี้เองเข้าใจแล้วล่ะ
อย่างน้อยเขาน่าจะให้อะไรเราได้บ้าง
ซึ่งไอ้ตรงนั้นเป็นที่ของกลุ่มโจรป่าครับผม
ว้าว
หลังจากที่ผู้กล้าได้เห็นมาแต่แรกอยู่แล้วคือผู้กล้าตังหงิดใจนิดนึงแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ส่งเสียงอะไรมาออกมาหรอกเพราะว่าพอเข้าใจอยู่ว่าน่าจะเป็นพื้นที่ของโจรป่าแล้วเมื่อเดินกันเข้าไปใกล้ๆครับก็สังเกตเห็นว่าเป็นพื้นที่ของโจรป่าจริงๆครับโดยมีโจรอยู่โดยรอบประมาณ5คนครับผมแล้วก็มีสารถีอีกคนหนึ่งนะครับผม
เราต้องทำไงวะ
ตัดสินใจเอาเลยครับ
อย่างนี้เอง
คือถ้าถาม GM อ่ะ GM จะแนะนำว่ามึงกลับไปตามเพื่อนแล้วเอาเพื่อนมา
คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เราควรไปตาม
<laughs> มันไม่เท่อะ
เราต้อง มีแผน
ใช่วางแผนก่อนได้วางแผน
แต่ถ้าจะทำอย่างนั้นเราก็ต้องลดจำนวนมันก่อนเพราะว่าเราสู้มันซึ่งหน้าไม่ได้ผลมันจะเสียเปรียบเกินไปเอางี้อย่างน้อยเราต้องตัดคนมันไปให้ได้ก่อนอย่างน้อยสัก2คน
จะตัดยังไงล่ะอาซิตุส
อย่างนี้ไงหยิบกิ่งไม้มาเหลาข้างๆรู้ใช่ไหมกูจะทำอะไร เอาละ
มันจะไม่ไปตามเพื่อนนี้
จะไม่ตามเพื่อนกันจริงๆใช่ไหม
ตัดคนตัดจำนวนก่อนให้สู้ง่ายๆไง
ไม่ถ้าเกิดมันเลิกทีมก็มี
เอออะไรเดี๋ยวมันจะหนีนะอะไร
กูขอหยิบดอกเข็มข้างทางเอาไส้ดอกเข็มมาเป่าใส่พวกมัน
หวานนะ
เฮ้ยได้นะเอาดอกเข็มมาเป่าใส่มันเป็นความคิดที่ดีงั้นเดี๋ยวข้าจะช่วยหน่อยเอาลมปานเคลือบดอกให้
โอ้นี่มันเส้นพาสต้านี่วะ
เฮ้ยมันมีคนแยกกลุ่มออกมาจัดการไอ้คนนั้นก่อนเลย
โอเคครับทอย 1d6 ครับ โดนเข้าเต็มๆนะครับผมคนที่แยกออกมาก็คือเอาตายหรือเอาสลบ
เอาติดพิษกูอยากให้มันทรมาน
จิตใจคอมึงไม่เป็นไรกูชอบเอาเลย
ได้ตอนนี้มี1คนติดพิษครับ
ติดพิษที่ว่านี่คือขยับได้ปะ
โจรที่โดนยิงใส่มีสถานะติดพิษอยู่แต่คือว่าเจ้าตัวเองก็รู้สึกแค่แบบเหมือนมึนๆเหมือนแบบเอ๊ะป่วยหรือเปล่าวะตัวเองอะไม่รู้ตัวว่าติดพิษเพราะว่าอยู่ดีๆมันแบบฟึบมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันแทงเข้าไปที่ต้นคอ
อย่างน้อยเราก็ตัดมันได้คนหนึ่งแล้วมันยังเหลืออีก4คนถ้าจะเอาหินนี้เพียงล่อมันมาอย่างน้อยถ้ามันมา2คนเรายังพอจัดการได้
โอ้
ล่อมาใกล้ๆ
อย่าลืม
ว่า
ขวดพิษ
อ๋อเดี๋ยวทำไว้ให้ก่อน
หินชุบพิษไอ้เหี้ย what the fuck ไม่ใช่
วางล่อมาใกล้ๆนะ
ทอย 1d10 ครับ
กูว่านะจิน2ไอ้2คนนี้ไม่เปรียวมากกว่าเราอีกไอ้เหี้ย
ทอย 1d10
กูว่ากันเลย
หินที่โยนไปเข้าไปในตำแหน่งตามที่ต้องการ
อ๋อ
แล้วก็มีโจรเดินมา1คนครับผม
โอเค
เก็บคนเหี้ยพวกนี้ต่อกำลังทั้งแคปไป
เดี๋ยวคนนี้ถ้ามันใกล้พอเดี๋ยวจัดการนี่ทีนี้โจมตีได้ไหม GM
ได้ครับได้ครับ
เอาเลย
ทอย 1d10 alert ครับเนื่องจากว่าเข้าไปแล้วพยายามจะทำการกำจัดนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นอ่ะเห็นเต็มๆนะครับโจรก็ได้ตกใจแล้วก็ลั่นหน้าไม้ใส่ไป1ทีทอย 1d6 ครับผมเข้าไป6เต็มๆนะครับติดครีครับผมพร้อมกับโดนลดเลือดจากการเคลือบยาพิษนะครับไปอีก 1d4 ครับโดน1ครั้งนะครับผมเอาไงครับจะวิ่งหนีกลับไปตามเพื่อนก่อนหรือว่าจะสู้เลย
บาดแผลกลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ
แต่มึงไม่ใช่นักดาบไง
กูนี่นักดาบ
คนฟลุก
สภาพเชียร์จนผมนะบอกยอดเยี่ยมไม่ฟันเลย
เอาล่ะอย่างน้อยเราก็ต้องมีโอกาสรอดกันทั้งคู่มึงไปตามคนที่เหลือมาเดี๋ยวกูยื้อไว้ก่อน
โอเคครับผู้กล้าทอย 1d6 ครับโอเคครับตอนนี้จะเข้าสู่ battle นะครับผมจะมีเม็กอยู่คนเดียวนะครับผม
แล้วก่อนไปนี่กูทิ้งของไว้ได้ไหม
จะทิ้งอะไรไว้ครับเล่ามา
พระคุมล่องหนที่แปลว่าเพิ่มได้อย่างเดียว
ไม่มีแล้วกัน
โอเคเป็นของรู้ต่างหน้าแล้วกันนะ
ไม่อยู่